ในโลกของเรามีเรื่องลี้ลับอยู่มากมาย และในปัจจุบันก็ยังหาคำตอบของเรื่องเหล่านั้นไม่ได้ เช่น UFO วัตถุบินลึกลับที่ยังคงเป็นปริศนาว่ามันคืออะไรกันแน่ หรือ Bigfoot สิ่งมีชีวิตปริศนาที่อยู่ในแถบแคนาดา มีลักษณะเหมือนมนุษย์ที่มีขนสีน้ำตาลปกคลุมทั้งตัวเป็นต้น ในเกม The Sims สอง เองก็เหมือนกัน มีเรื่องลี้ลับซ่อนอยู่ในเกมนี้ ก็ตอนนี้เกม The Sims สอง ถูกนำกลับมาขายใหม่ใน Steam ใครสนใจก็ไปซื้อกันได้ วันนี้ผมเลยทำ สิบ อันดับเรื่องลี้ลับที่อยู่ในเกม The Sims สอง จะมีอะไรกันบ้าง ก็ติดตามรับชมได้เลยครับ หนึ่ง Bigfoot Bigfoot หรือที่รู้จักในชื่อ Sasquatch เป็นสิ่งมีชีวิตลึกลับที่ปรากฏในตำนานพื้นเมืองของอเมริกาเหนือ โดยเฉพาะในแถบสหรัฐอเมริกาและแคนาดา มีรายงานการพบเห็นมาหลายร้อยปี แต่ยังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่แน่ชัดว่าสิ่งมีชีวิตนี้มีอยู่จริง ลักษณะของ Bigfoot ตามคำบอกเล่าและภาพถ่ายจากพยาน Bigfoot มีลักษณะคือมีขนาดตัวใหญ่สูงประมาณ สองถึงสาม เมตร มีขนดกปกคลุมทั้งตัว มักเป็นสีน้ำตาลเข้ม ดำ หรือแดง เดินสองขาคล้ายมนุษย์ แต่ท่าทางเหมือนลิงใหญ่ รอยเท้าใหญ่ กลิ่นตัวแรง และส่งเสียงแปลกๆ เช่น คำราม หรือกรีดร้อง ซึ่งเราจะพบกับ Bigfoot ได้ในเกม The Sims สอง ภาคเสริมที่มีชื่อว่า Bon Voyage โดยให้เราทำการหาแผนที่ไปที่ภูเขาปริศนา ในการหาของผมจะใช้วิธีการขุดหา เพราะทำได้ง่าย อยู่ที่ไหนก็ทำได้ เมื่อเราเจอแผนที่ให้เราไปพักร้อนที่สามทะเลสาบ จะเป็นพื้นที่หุบเขาเหมาะแก่การตั้งแคมป์และนอนในเต็นท์ จากนั้นให้เราออกเดินทางไปที่โพรงลี้ลับ ที่มีข่าวลือว่ามีสัตว์ร้ายอาศัยอยู่ใกล้ๆโพรงลี้ลับนี้ ให้นักท่องเที่ยวระมัดระวังด้วย แหม่ทำเอาไม่อยากไปเลย แต่ในเมื่อมาถึงแล้วก็ต้องไปพิสูจน์ให้เห็นกับตา เมื่อมาถึงเราจะพบกับป่าที่มีต้นไม้เป็นจำนวนมาก และมีกระท่อมเล็กๆอยู่ในป่า เมื่อเราเข้าไปดูข้างในเราจะพบกับซิมที่มีขนสีน้ำตาลเต็มตัว และอยู่บนใบหน้า เดินหลังค่อม ซึ่งนั่นก็ทำให้ผมรู้เลยว่านี่แหละคือเจ้าตัว Bigfoot แต่ท่าทีของเจ้า Bigfoot ไม่ได้ดูดุร้ายอย่างที่คิด เราสามารถเข้าไปคุยผูกมิตรเล่นหรือแม้แต่เต้นกับ Bigfoot ได้ เมื่อเราเป็นเพื่อนกับเจ้า Bigfoot แล้ว เราสามารถชวนให้เขามาอยู่กับเราได้ เหมือนเจ้า Bigfoot จะดีใจเลยเข้ามากอดผม คงจะเหงาที่ไม่มีเพื่อน ทำให้เราปิดตำนานสัตว์ร้ายแห่งหุบเขาสามทะเลสาบไปได้ สอง UFO UFO หรือวัตถุบินที่ไม่สามารถระบุได้ คือวัตถุที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า หรือเคลื่อนที่ในอากาศ โดยที่ไม่สามารถระบุได้ว่ามันคืออะไร อาจเป็นเครื่องบิน โดรน ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ หรือแม้แต่บางสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ UFO มีลักษณะที่แตกต่างกันไปตามรายงานของพยาน แต่โดยทั่วไปลักษณะของ UFO ที่ถูกกล่าวถึงบ่อยมีดังนี้ หนึ่ง ทรงกลม มีลักษณะเป็นลูกบอลเรืองแสง สอง ทรงจาน คล้ายจานบินซึ่งเป็นภาพลักษณ์ที่นิยมมากที่สุด สาม ทรงสามเหลี่ยม มีลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยมพร้อมไฟส่องสว่าง สี่ ทรงกระบอก คล้ายแท่งหรือซิการ์ และทรงอื่นๆ เป็นต้น การเคลื่อนที่ของ UFO สามารถบินและเปลี่ยนทิศทางได้อย่างฉับพลัน บางครั้งลอยนิ่งกลางอากาศโดยไม่มีเสียง หรือมีความเร็วสูงเกินกว่าที่เครื่องบินทั่วไปจะทำได้ เราสามารถพบ UFO ได้ในเกม The Sims สอง ภาคหลัก เมื่อเราเข้ามาในเมือง สเตนทราว ที่พื้นที่เป็นทะเลทราย หากเราสังเกตไปรอบๆเมือง เราจะพบกับซากของยานตกที่มีลักษณะเหมือนจาน ซึ่งน่าจะคือ UFO รูปร่างจานบิน นั่นทำให้ผมคิดว่าในเมืองนี้มีอะไรซ่อนอยู่แน่ๆ พอผมได้เข้าไปเล่นในครอบครัวคิวเรียส จะเห็นได้ว่าวิทคุณอยากที่จะสำรวจดวงดาวมากๆ ผมจึงให้เขาจ้องมองดาวผ่านกล้องโทรทัศน์ เมื่อส่องเป็นระยะเวลาหนึ่ง เราก็จะเจอกับคัตซีนที่จะพาเรามาพบกับ UFO ที่รูปร่างเหมือนจาน ใช้แสงดูดเราขึ้นไปบนยาน จากนั้นก็จะบินหนีไป จะเห็นได้ว่าเราไม่เห็นผู้ที่ขับยานลำนี้ จากนั้นซิมของเราก็จะหายไป ส่วนค่าความต้องการของซิมก็แปรปรวนขึ้นลงไปมา เรียกได้ว่าซิมของเราถูกลักพาตัวจาก UFO เลยก็ว่าได้ เมื่อเวลาผ่านไปสักพัก UFO ลำดังกล่าว ก็จะพาวิทคุณกลับมาส่งที่บ้าน พร้อมกับฝังความจำที่ไม่สามารถลืมได้ให้กับวิทคุณ สาม Alien ถ้าเราพูดถึง UFO แล้วเราก็ต้องพูดถึงมนุษย์ต่างดาว หรือ Alien สิ่งมีชีวิตจากนอกโลก เพราะทั้ง UFO และ Alien ต่างก็ถูกเชื่อมโยงกัน เพราะผู้ที่ขับ UFO ส่วนใหญ่จะเป็น Alien Alien หรือสิ่งมีชีวิตนอกโลก หมายถึงสิ่งมีชีวิตที่อาจอาศัยอยู่นอกโลกของเรา ไม่ว่าจะเป็นในระบบสุริยะ หรือที่ไกลออกไปในกาแล็กซีอื่นๆ นักวิทยาศาสตร์ยังไม่พบหลักฐานที่แน่ชัดว่ามี Alien จริงหรือไม่ แต่มีทฤษฎีและการค้นหามากมายที่พยายามหาคำตอบ ในเกม The Sims สอง ภาคหลัก เราจะเจอ Alien ตั้งแต่ยังไม่เข้าเกมเลย โดยที่จะอยู่บนหน้าปกเกม Alien มีลักษณะเด่นๆเลยก็คือ ผิวสีเขียว ตากลมโตสีดำ ไม่มีผม และขนาดตัวเท่ากับคนปกติ ต่อจากที่วิทคุณได้ถูก UFO ลักพาตัวไป เขาก็มีอาการแปลกๆ เช่น อ้วกเหมือนคนแพ้ท้อง และมีขนาดหน้าท้องที่ใหญ่ขึ้นแบบผิดปกติ และใช่ครับ วิทคุณท้อง ซึ่งแปลกมาก เพราะวิทคุณเป็นผู้ชาย เขาต้องถูกทำอะไรบางอย่างบนยาน UFO ก็เป็นได้ เมื่อเราถึงเวลาคลอดลูกเด็กที่ออกมาจากท้องวิทคุณก็มีลักษณะไม่เหมือนคนทั่วไป ทั้งการออกมาจากท้อง การลอยมาอยู่ที่มือ และสีผิวอะไรต่างๆ แต่ก็นั่นแหละครับ เขาอยู่ในท้องวิทคุณ เขาก็เป็นลูกของวิทคุณ นั่นทำให้ผมนึกถึงหนังไทยเรื่องกาเหว่าที่บางเพลงเลย ใครสนใจลองไปหาดูกันได้ หนังค่อนข้างที่จะเก่า แต่ก็สนุกไม่น้อย สี่ ตุ๊กตาวูดู ตุ๊กตาวูดูเป็นวัตถุที่มักเกี่ยวข้องกับเวทมนต์และความเชื่อทางไสยศาสตร์ โดยเชื่อว่ามันสามารถใช้ควบคุมหรือส่งผลกระทบต่อบุคคลที่มันเป็นตัวแทน ตุ๊กตาวูดูมีชื่อเสียงมากในวัฒนธรรมของวูดู ซึ่งเป็นความเชื่อทางศาสนาและไสยศาสตร์ของแอฟริกาและแคริบเบียน ในเกม The Sims สอง ภาคเสริมที่มีชื่อว่า Bon Voyage ก็มีตุ๊กตาวูดูเช่นกัน วิธีที่จะไปหาก็คือให้เราหาแผนที่ไปยังกระท่อมลี้ลับ เมื่อเราเจอแผนที่แล้วก็ให้เราไปพักร้อนที่เกาะทวิกกี้ เป็นพื้นที่ชายทะเลเหมาะแก่การเล่นน้ำและอาบแดดมาก เมื่อเรามาถึงให้เราไปพื้นที่ส่วนกลางที่มีชื่อว่ากระท่อมลี้ลับที่ที่มีตำนานหรือมีพลังงานบางอย่าง ณสถานที่แห่งนี้ก็เป็นได้ เมื่อเรามาถึงเราจะพบกับกระท่อมที่ตั้งอยู่บนภูเขาที่มีแม่น้ำล้อมรอบ เมื่อเราเข้ามาด้านในเราจะพบกับแม่มดฮาร์ดที่กำลังซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่ แต่ดูเหมือนเขาจะทำได้ไม่ค่อยดี ไหนๆเราก็มาแล้วก็ให้เราเสนอความช่วยเหลือกับแม่มดฮาร์ด จากนั้นเราก็ทำการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างที่เสียภายในนั้น ขอบอกไว้ก่อนนะว่าก่อนมาที่นี่ควรมีความรู้ด้านกลไกไว้บ้าง เพื่อที่จะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุขึ้น เมื่อเราซ่อมของหมดทุกอย่างแล้ว แม่มดฮาร์ดจะเข้ามาขอบคุณเรา และให้สิ่งของกับเรา นั่นก็คือ ตุ๊กตามิสเตอร์มิเกิลหรือก็คือตุ๊กตาวูดูนั่นเอง โดยความสามารถของตุ๊กตาวูดูนั้นก็คือเราสามารถใช้ทำให้ซิมอื่นรู้สึกกระวนกระวาย ทำให้ตัวเหม็น ทำให้สืบทราบได้ และยังสามารถผูกมิตร ทำให้รักได้ ช่างเป็นตุ๊กตาที่น่ามีไว้ครอบครองมาก และพวกคุณล่ะอยากมีไว้สักตัวกันไหม ห้า กระท่อมของแม่มดบาบายาก้า แม่มดบาบายาก้าเป็นตัวละครจากคติชนของชาวสลาฟตะวันออก โดยเธอเป็นแม่มดผู้ลึกลับและน่ากลัว มักปรากฏตัวในนิทานพื้นบ้านรัสเซีย ยูเครน และเบลารุส แม่มดบาบายาก้ามักอาศัยอยู่ในกระท่อมที่ตั้งอยู่บนขาไก่และสามารถเคลื่อนที่ได้เอง ลักษณะของแม่มดบาบายาก้าเป็นหญิงชราผู้มีพลังเวทมนต์ มีรูปลักษณ์น่ากลัว บางครั้งฟันเหล็กหรือนิ้วเหมือนกระดูก อาศัยอยู่ในกระท่อมขาไก่ในป่าลึก ถ้าเราเข้ามาในเกม The Sims สอง ภาค Apartment Life ที่เมืองเบลลาดอนนาโคฟ จะเห็นว่าเมืองส่วนใหญ่จะเต็มไปด้วยอพาร์ตเมนต์และมีตึกราบ้านช่องมากมาย แต่เมื่อเรากดแท็บให้เป็น Free Camera แล้วเลื่อนลงมาดูตรงมุมขวาล่างของแผนที่ เราจะพบกับบ้านลึกลับที่อยู่โดดเดี่ยวและห่างจากตัวเมือง จากนั้นผมได้เข้าไปดูในบ้านหลังนี้ จะเห็นได้ว่าบ้านหลังนี้ค่อนข้างประหลาด มีบันไดวนสองอันเป็นทางเข้าบ้าน ในบ้านก็เหมือนบ้านปกติทั่วไป มีห้องครัว ห้องน้ำ ห้องนอน เป็นบ้านสองชั้น แต่สิ่งที่ไม่ปกติเลยก็คือ ตรงพื้นบ้านเหมือนมีรอยเท้าของไก่ที่กำลังเดินอยู่ ซึ่งมันสอดคล้องกับกระท่อมขาไก่ของแม่มดบาบายาก้าที่ใช้อาศัย กระท่อมขาไก่นี้มาจากไหน แล้วใครเป็นเจ้าของบ้าน และทำไมกระท่อมขาไก่ถึงมาอยู่ตรงนี้ ไม่มีใครรู้ หก สมาคมลับ สมาคมลับ คือกลุ่มองค์กรที่มีการดำเนินงานหรือจุดประสงค์ที่ปกปิดจากสาธารณะ สมาชิกมักต้องผ่านกระบวนการคัดเลือกพิเศษ และมีระเบียบวินัยหรือกฎเกณฑ์ที่เข้มงวดเกี่ยวกับความลับของกลุ่ม ลักษณะของสมาคมลับ หนึ่ง ความลับของสมาชิกและกิจกรรม ข้อมูลภายในถูกเก็บเป็นความลับ สอง โครงสร้างระดับชั้น มีระบบยศหรือตำแหน่งที่ชัดเจน สาม เป้าหมายที่ซ่อนเร้นอาจเป็นเรื่องทางการเมืองเศรษฐกิจศาสนา หรือแม้แต่เวทมนต์และปรัชญา สี่ สัญลักษณ์และรหัสลับ มีเครื่องหมายเฉพาะที่แสดงถึงอำนาจและความลึกลับ สมาคมลับที่มีชื่อเสียง เช่น ฟรีเมสัน องค์กรที่มีประวัติยาวนานเกี่ยวกับสัญลักษณ์และปรัชญา อิลูมิเนติ กลุ่มที่เชื่อกันว่ามีอำนาจควบคุมโลกอยู่เบื้องหลัง สมาคมลับในเกม The Sims สอง จะอยู่ในภาคเสริมที่มีชื่อว่า University โดยเราสามารถเล่นเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยได้ ให้เราทำการมายังพื้นที่ส่วนกลางในมหาวิทยาลัย เมื่อเรามาถึงให้เราหาซิมที่ใส่ชุดสูทสีดำ มีโลโก้คล้ายๆตัวลามะอยู่บนเสื้อ ให้เราเข้าไปตีสนิท ซิมที่กล่าวมานี้เป็นจำนวนสามคนขึ้นไป เมื่อเราเป็นเพื่อนกับพวกเขาแล้ว ให้เรากลับมารอที่หอ เมื่อถึงเวลาห้าทุ่มในเกม จะมีรถลีมูซีนสีดำปริศนา ที่มาพร้อมกับซิมที่ใส่ชุดสูทสีดำ มาทำท่าทางแปลกๆกับตัวเรา แต่ดูเหมือนเราจะไม่เข้าใจ ทำให้ซิมคนนั้นมาจับเราและลักพาตัวเราขึ้นรถลีมูซีนนั้น แล้วพาเราไปยังสมาคมลับ เมื่อเรามาถึงสมาชิกในสมาคมจะออกมาต้อนรับเราอย่างเป็นมิตร และให้ชุดสูทสีดำแก่เรา เป็นสัญลักษณ์ว่าเราได้เข้าร่วมกับสมาคมลับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราสามารถปลอมเงินได้ ผลิตยาไว้ใช้หรือขายได้ ปลูกผักต่างๆ ได้รู้จักคนอื่นๆอีกมากมาย และเรายังมีเงินไว้ใช้ในสมาคมอีกมากมาย เห็นแล้วผมนี่อยากจะมาเข้าร่วมเลย ชีวิตในมหาวิทยาลัยน่าจะสนุกขึ้นไปอีก เจ็ด แม่มดศาสตร์มืด แม่มดหรือ วิช ซึ่งหมายถึงผู้มีความรู้เกี่ยวกับเวทมนต์ ตำนานแม่มดมีอยู่ในเกือบทุกวัฒนธรรมทั่วโลก โดยเชื่อว่าแม่มดเป็นผู้หญิงและบางครั้งเป็นผู้ชาย ที่มีความสามารถเหนือธรรมชาติ ใช้เวทมนต์คาถาเพื่อทำสิ่งที่ดีและสิ่งที่ชั่วร้าย แม่มดศาสตร์มืดมีลักษณะเด่นดังนี้ หนึ่ง ใช้เวทมนต์เพื่อประโยชน์ส่วนตัว ทำร้ายหรือแก้แค้น สอง มักทำพันธสัญญากับปีศาจหรือพลังด้านมืด สาม ประกอบพิธีกรรมที่ต้องห้าม เช่น การสาปแช่ง และควบคุมจิตใจ ในเกม The Sims สอง ภาค Apartment Life เราจะพบกับแม่มดศาสตร์มืดได้ที่พื้นที่ส่วนกลาง โดยที่แม่มดศาสตร์มืดจะมีลักษณะเด่นเลยก็คือ มีผิวสีเขียว สวมชุดสีดำ สวมหมวกสีดำ มีละอองสีเขียวอยู่รอบๆตัว เมื่อเราเจอบุคคลตามนี้ ให้เราเข้าไปตีสนิท ชวนคุยต่างๆนานา จนเราเป็นเพื่อนกับแม่มด จากนั้นให้เราขอให้แม่มดสอนเวทมนต์ศาสตร์มืดให้กับเรา เมื่อเราขอแม่มดก็จะเสกให้เรากลายเป็นแม่มดศาสตร์มืด โดยที่เราจะได้แท่นหนังสือสำหรับเรียนรู้เวทมนต์และหม้อปรุงยามาด้วย หลังจากที่เรากลายเป็นแม่มดศาสตร์มืดแล้ว ทีนี้เราก็สามารถเสกคาถาหรือแม้แต่บินไปที่อื่นตามใจเราเลย แปด ดินแดนเวทมนต์แม่มดศาสตร์มืด ดินแดนเวทมนต์ของแม่มดศาสตร์มืด เป็นสถานที่ลึกลับและอันตราย ที่เชื่อกันว่าเป็นแหล่งกำเนิดของศาสตร์มืดและพลังเวทมนต์ที่ชั่วร้าย ดินแดนเหล่านี้มักซ่อนอยู่ในเงามืดของโลกเวทมนต์ทั่วไปเต็มไปด้วยความลับต้องห้ามและสิ่งมีชีวิตอาถรรพ์ ลักษณะของดินแดนเวทมนต์แม่มดศาสตร์มืด หนึ่ง บรรยากาศมืดมน ปกคลุมด้วยหมอกดำและพลังลึกลับ สอง ศูนย์กลางของเวทมนต์ต้องห้าม เป็นที่ที่แม่มดด้านมืดศึกษาคาถาแรงกล้า เช่นคำสาป คำแช่ง สาม มีประตูต้องห้าม และ สี่ เวลาและกฎเกณฑ์บิดเบี้ยว ดินแดนนี้อาจอยู่ในมิติที่เวลาหยุดนิ่ง ถ้าเรามีแม่มดศาสตร์มืดแล้ว เราก็ต้องมีดินแดนเวทมนต์สำหรับแม่มดศาสตร์มืด ในเกม The Sims สอง ภาค Apartment Life เมื่อเรากลายเป็นแม่มดศาสตร์มืดแล้ว เราสามารถไปดินแดนเวทมนต์ที่มีชื่อว่าป้อมปราการแห่งความมืดมิดชั่วกาล ซึ่งเป็นสถานที่ของแม่มดศาสตร์มืด เมื่อเรามาถึง เราจะพบกับป้อมปราการขนาดใหญ่สีดำ มีฝนตกตลอดเวลา พื้นดินค่อนข้างจะบิดเบี้ยวไปจากปกติ เมื่อเราเข้าไปด้านใน เราจะพบกับแม่มดศาสตร์มืด ที่เป็นเจ้าของสถานที่แห่งนี้ ด้านในป้อมปราการก็จะมีห้องปรุงยา ห้องเรียนเวทมนต์ ห้องน้ำ ห้องนั่งเล่น ห้องนอน เราสามารถเข้าไปขอซื้อโพชั่น หรือวัตถุดิบในการเสกคาถา ได้จากแม่มดศาสตร์มืด ทีนี้เราสามารถอยู่ได้เหมือนเป็นบ้านหลังที่สองเลย ถ้าใครชอบอะไรแบบนี้ก็ลองมาดูกันได้ เก้า แม่มดศาสตร์สว่าง เมื่อเราพูดถึงแม่มดศาสตร์มืดไปแล้ว ก็ต้องพูดถึงแม่มดฝ่ายตรงข้าม นั่นก็คือแม่มดศาสตร์สว่าง ในเกม The Sims สอง ภาค Apartment Life เราจะพบกับแม่มดศาสตร์สว่างได้ที่พื้นที่ส่วนกลาง โดยแม่มดศาสตร์สว่างจะมีลักษณะเด่นและก็คือ สวมชุดสีขาว สวมหมวกสีขาว มีละอองสีเหลืองอยู่รอบๆตัว เมื่อเราเจอบุคคลตามนี้ ให้เราเข้าไปตีสนิท ชวนคุยต่างๆนานา จนเป็นเพื่อนกับแม่มด จากนั้นให้เราขอให้แม่มดสอนเวทมนต์ด้านสว่างให้กับเรา เมื่อเราขอแม่มดก็จะเสกให้เรากลายเป็นแม่มดศาสตร์สว่าง โดยที่เราจะได้แท่นหนังสือสำหรับเรียนรู้เวทมนต์และหม้อปรุงยามาด้วย หลังจากที่เรากลายเป็นแม่มดศาสตร์สว่างแล้ว ทีนี้เราก็สามารถเสกคาถา หรือแม้แต่บินไปที่อื่นได้ตามใจเราเลย สิบ ดินแดนเวทมนต์ แม่มดศาสตร์สว่าง ดินแดนเวทมนต์ของแม่มดสาดสว่าง เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และเต็มไปด้วยพลังแห่งแสงสว่าง และความดีงาม เชื่อกันว่าเป็นแหล่งกำเนิดของเวทมนต์บริสุทธิ์ที่ใช้เพื่อการปกป้อง การรักษา และการนำทางสู่ความสงบสุข ดินแดนนี้มีความลึกลับและเข้าถึงได้เฉพาะผู้ที่มีจิตใจบริสุทธิ์และตั้งใจทำความดีเท่านั้น ลักษณะของดินแดนเวทมนต์ของแม่มดสาดสว่าง หนึ่ง เปล่งประกายด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์ ดินแดนเต็มไปด้วยแสงสีทอง และสภาพแวดล้อมอันอุดมสมบูรณ์ สอง เป็นที่หลบภัยของความดี เป็นที่ที่แม่มดสว่างอาศัยอยู่เพื่อดูแลและปกป้องสมดุลของโลก สาม มีประตูมิติศักดิ์สิทธิ์ สามารถเข้าถึงผ่านพิธีกรรมแสง หรือผ่านจุดพลังธรรมชาติ สี่ เวลาไหลอย่างสงบในดินแดนนี้ เวลาอาจเคลื่อนที่ช้ากว่าปกติ หรือหยุดนิ่ง เพื่อป้องกันอันตรายจากภายนอก เมื่อเราได้เป็นพ่อมดสาดสว่างแล้ว เราก็สามารถไปดินแดนเวทมนต์ของพ่อมดสาดสว่างได้ ที่มีชื่อว่าปราสาทแห่งแสงไร้จุดจบ ซึ่งเป็นภาคเสริมของ The Sims สอง ภาค Apartment Life เมื่อเรามาถึงเราจะพบกับปราสาทขนาดใหญ่ ตัวปราสาทมีสีขาวสะอาดตา ด้านในเราจะพบกับห้องเรียนเวทมนต์ ห้องปรุงยา ห้องนั่งเล่น ห้องน้ำ และห้องนอน เจ้าของที่แห่งนี้คือแม่มดสาดสว่าง เราสามารถที่จะซื้อโพชั่น และวัตถุดิบต่างๆจากแม่มดได้ ใครสนใจก็ลองแวะมาดูกันได้ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ สิบ เรื่องลี้ลับในเกม The Sims สอง ถ้าผมพูดไม่ดีหรืออยากให้แก้ไขอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ ถ้าอยากให้ผมทำอีกช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรา สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ